สวัสดีครับ เรื่องการวางแผนการเงินเพื่อการศึกษาของลูกในอนาคตเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มาพร้อมกับความกังวลใจของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนความกังวลที่ว่าเนี่ยให้กลายเป็นแผนการที่มันจับต้องได้จริง ๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกันครับ นี่แหละครับคำถามนี้ผมว่ามันตรงใจมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะมีลูก หรือว่ามีลูกเล็ก ๆ อยู่แล้ว มันเป็นความรู้สึกร่วมกันเลยนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบ แล้วก็หาทางออกสำหรับคำถามนี้ไปด้วยกันค่ะ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่ขั้นตอนแรกสุดเลย ก่อนที่เราจะไปสร้างแผนอะไรต่างๆ ได้เนี่ย เราต้องเข้าใจกันก่อนว่า เป้าหมายที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย มันใหญ่สักแค่ไหน เราจะได้เห็นภาพรวมของภารกิจครั้งนี้ได้ชัดๆ ครับ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงินเฟ้อทางการศึกษาครับ คือค่าใช้จ่ายเรื่องเรียนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อทั่วไปนะครับ แต่มันพุ่งเร็วกว่านั้นมาก โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสูงถึงปีละ 6%เลยทีเดียว ซึ่งตัวเลขนี้นี่แหละครับที่ทำให้เป้าหมายของเรามันท้าทายกว่าที่คิด โอ้โห พอเห็นตัวเลขนี้เข้าไป หลายคนอาจจะรู้สึกท้อเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ ตัวเลขนี้มันแค่แสดงให้เราเห็นภาพชัดๆ ว่าการวางแผนแต่เนิ่นๆอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน และแน่นอนว่ามันมีเส้นทางที่ชัดเจนที่จะพาเราไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันครับ พอเราเห็นขนาดของเป้าหมายแล้วใช่ไหมครับ หัวใจสำคัญต่อมาเลยก็คือเรื่องของการคำนวณ เราจะมาย่อยเป้าหมายที่ดูเหมือนจะใหญ่มากๆเนี่ยให้มันกลายเป็นเส้นทางที่ชัดเจน มีขั้นตอนที่สามารถลงมือทำตามได้จริงกันครับ และนี่ก็คือ 5 ขั้นตอนหลักๆ ที่เราจะใช้เป็นเหมือนกับแผนที่นำทางกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่การตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจน ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการปกป้องแผนของเราให้มั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เอาล่ะ พอเรามีแผนที่นำทางแล้ว ก็ถึงเวลาต้องเลือกยานพาหนะ ที่จะพาเราไปให้ถึงจุดหมายครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่ามันมีเครื่องมือทางการเงินอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้กองทุนของเราเติบโตไปถึงเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทุนรวมเนี่ยแหละครับ ถือเป็นเครื่องมือหลักสำหรับเป้าหมายระยะยาวอย่างกองทุนการศึกษาเลย เพราะข้อดีของมันก็คือ มีการกระจายความเสี่ยงที่ดี แล้วก็มีผู้จัดการกองทุนที่เป็นมืออาชีพคอยดูแลให้ เราไม่ต้องไปนั่งปวดหัวเองครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือการจัดพอร์ตแบบผสมผสานกันอย่างสมดุลเนี่ย มันสามารถสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าการเอาเงินไปฝากธนาคารเฉยๆได้เยอะเลยนะครับ ในขณะที่ก็ยังบริหารความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสม ซึ่งเป้าหมายผลตอบแทน 8%ต่อปีเนี่ย ถือว่าเพียงพอที่จะเอาชนะเงินเฟ้อทางการศึกษาที่เราคุยกันไปตอนแรกได้สบายๆเลยครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่วางแผนภาษีควบคู่กันไปด้วย กองทุนลดหย่อนภาษีก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมาก อย่างเช่น SSF เนี่ยด้วยระยะเวลาถือครอง 10 ปี มันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับเป้าหมายการศึกษาระยะยาวของลูกได้เป็นอย่างดีเลยทำให้เราเหมือนกับได้ประโยชน์ 2 ต่อ คือสร้างกองทุนไปด้วย แล้วก็ได้ประหยัดภาษีไปด้วยครับ มาถึงปัจจัยที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยจนเกินไป ปัจจัยนั้นไม่ใช่จำนวนเงินก้อนโตๆครับ แต่คือเวลา การเริ่มต้นเร็วเนี่ยคือพลังวิเศษอย่างแท้จริงเลยครับ สไลด์นี้แสดงภาพให้เราเห็นได้ชัดเจนมากเลยครับ ถึงสิ่งที่เรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น จะเห็นเลยนะครับว่า ถ้าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่ลูกยังเป็นเบบีแรกเกิดเนี่ย เราจะใช้เงินต่อเดือนน้อยกว่าการไปเริ่มตอนลูกอายุ 12 ขวบถึง 4 เท่าตัวเลยทีเดียว นี่แหละครับ คือพลังของเวลาที่มันช่วยให้เราประหยัดแรงไปได้มหาศาลจริง ๆ เอาล่ะครับ มาถึงอีกขั้นตอนที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือ การทำให้เรามั่นใจได้ว่า แผนการศึกษาของลูกที่เราวางไว้อย่างดีเนี่ย มันจะยังคงอยู่ได้จริง ๆ แม้ในวันที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับเรา ประกันชีวิตนี่แหละครับที่มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการเป็นหลักประกันให้กับอนาคตการศึกษาของลูก มันเปรียบเสมือนกับการสร้างเสาหลักที่แข็งแรง มาค้ำจุนแผนการเงินนี้ไว้เลยครับ มันก็จะมีแนวทางหลักๆ อยู่ 2 แบบนะครับ คือแบบที่รวมทุกอย่างไว้ด้วยกันในกรมธรรม์เดียวเลย หรือแบบที่แยกส่วนกัน คือซื้อประกันอย่างหนึ่งแล้วก็ไปลงทุนเองอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่มีแบบไหนดีที่สุดหรอกครับ แต่มีแบบที่เหมาะสมที่สุดกับแผนการเงินและวินัยของแต่ละครอบครัวมากกว่า พอเราวางแผนเรื่องเงินเงินทองทองกันอย่างรัดกุมแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือมุมมองจากหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดกันแน่ คือเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การสร้างกองทุนที่มันต้องสมบูรณ์แบบไร้ที่ติอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับลูก ภายใต้บริบทชีวิตจริง ๆ ของครอบครัวเรา การเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข และมีความมั่นคงเนี่ย ผมว่าเป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลา ความรัก และความเอาใจใส่ที่เรามอบให้กับลูก สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือการลงทุนที่ทรงคุณค่าที่สุด เหนือกว่าเงินทองทุกอย่างเลย สุดท้ายนี้ครับ การวิเคราะห์ของเราก็มาถึงบทสรุปที่อยากจะฝากไว้ให้ได้คิดต่อกันว่า เมื่อเราเตรียมแผนการเงินไว้อย่างดีแล้วเนี่ย เราได้เตรียมแผนการเป็นพ่อแม่ที่จะเลี้ยงดูจิตใจ และมอบเวลาดีๆ เพื่อสร้างมนุษย์คนหนึ่ง ให้เขาเติบโตอย่างมีความสุขไปพร้อม ๆ กันแล้วหรือยัง